ำยังไงดีกว่า
ตลาดมันไม่ได้ทรายบอกเราว่ามันจะลงกลุ่มที่จะขึ้นได้ดีเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นหุ้นที่สามารถทำเซ็ตได้ถูกไหมครับถ้าหุ้นทำเซ็ตไม่ได้เนี่ยก็เซ็ตก็ขึ้นไม่ได้สิ่งที่มันเกิดก็คือเนี่ยเรื่องของต่างชาติเนี่ยนะครับถ้าเรา
ครับ
ดูแบบนี้นะครับขายมาตัวเนี้ยคือขายมากสุดเริ่มซื้อมาเรื่อยๆทำไมมันนิ่งก็อันนี้มันซื้อมา 50,000 แล้วมันนิ่งเลยถ้าเราไปมองเรื่องพื้นฐานบ้านเราอะขนาดนี้หุ้นขนาดใหญ่ไม่ว่าเป็นธนาคารเนี่ยเล่นแบบ
ครับ
story เหมือนกับหุ้นเล็กแล้วไงแสดงว่าไอ้ตัวพื้นฐานจริงๆอะมันยังไม่ได้มาเนี่ยมันมาไม่ได้อะสรุปว่ามาไม่ได้แต่ก็พยายามจะมาเพราะฉะนั้นหุ้นเรารอบนี้ถ้ามันจะขึ้นมันจะขึ้นในแนวของ
อ่า
story แม้กระทั่งหุ้นใหญ่ นะครับซึ่งกลุ่มที่จะขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าเรามองว่ากลุ่มที่จะขึ้นนะฮะเราดูผ่าน time frame ขนาดกลางเนี่ยนะฮะ คือเซ็ตเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับถ้าเราอยากดูว่าElliott Wave เนี่ยนะครับมันก็นับเป็นอันนี้เรานับมันตั้งแต่เปิดตลาดหลักทรัพย์ไม่เคยผิดนะ
ครับ อ่า
คือนับถูกตลอดก็คือว่าเรานับเพื่อให้รู้ว่าอันไหนขึ้นอันไหนลงนะฮะ
ครับ
เป็นอะไรไม่รู้ว่า1ก็ขึ้น2ก็ลง3ก็ขึ้นนะฮะ
ครับ
อันนี้จะเป็น4ไหมนะฮะจะเป็น4หรือเปล่า A B C 4หรือเปล่า C นี่อยู่ตรงไหนก็ได้นะ ครับ
อืม
ทันทีที่นับ C เนี่ยมันก็จะมีวิธีนับของมันคือเราใช้วิธีว่านับให้ครบนะฮะ
อืม
นะครับตอนนี้อยู่ ใน ถ้าขึ้นไปเลยเนี่ยอันเนี้ยก็จะไม่ดีนะ แต่ถ้าย่อลงมาให้เกิดทางเทคนิค
ครับ
ให้มีเกิดเป็นเขาเรียกสัญญาณขายอ่ะนะฮะ
อืม
อันนั้นนะมันก็ทำเป็น C นะฮะ
อ่า
C แล้วก็เนี่ยถ้ามันเป็น5เนี่ยนะฮะ อันนี้หุ้นมันก็จะมองขึ้นเอาว่าเรามองตลาดเนี่ยน่าจะขึ้นไป ถึงประมาณเดือนเมษาอันนี้พูดมานานแล้วนะ
จากนี้จะขึ้นไปจนถึงเดือนเมษาถูกไหมฮะ
ใช่ใช่แต่ช่วงนี้จะซึมก่อนเพราะว่าไอ้
อ๋อช่วงนี้จะซึมก่อน
1.5 ล้านล้านหรือ1ล้านล้านเนี่ยมันยังไม่มาไอ้ตัวที่เพราะตอนนี้ไอ้ตัวที่รัฐบาลยังใช้พรบเก่าอยู่ในการแค่
เออ อ่า
เยียวยาก่อนยังไม่ได้ถ้าจะขึ้นมีเรื่องเดียวนะฮะก็คือตัวที่เข้าไปกระตุ้นอ่ะมันต้องกระตุ้นแรงกระตุ้นหนัก
ครับ ครับ
มันถึงจะปุ๊บขึ้นมาแบบนะฮะก็กระตุ้นเข้าไปเนี่ยไอ้ตัวที่ได้เนี่ยมันก็คือแบงก์นะ
ครับ
ก็คือกลุ่มธนาคาร
อ่า
นะครับซึ่งธนาคารตัวเนี้ย ก็ขึ้นมาจ่อละ
ครับ
ขึ้นมาจ่อนะธนาคารเนี่ยก็คือว่า จะช้ากว่ากลุ่มอื่นเขาคลื่นหนึ่งเขาไซเคิลหนึ่งนะ
อ่า
คือคนอื่นเมื่อกี้เราเห็นเซตมันเป็น1 2 3ไปแล้วใช่ไหม
ครับครับ
แต่ธนาคารเนี่ยเรานับ2ไม่ได้ว่าเพราะว่าอันนี้มันทำ new low เห็นไหมฮะ
อืมอืม
ธนาคารเราก็ต้องมานับ1 2 3มันเนี่ยเราก็ทราบรู้ว่าธนาคารเนี่ยยังไงก็มี3ไซเคิลอ่ะ
ครับ
แต่ไม่ได้เป็นขาขึ้น
อืม
อันนี้เราจะอ่านผ่านกราฟเราจะอ่านแบบนี้นะว่ามันก็เป็น3ที่ถ้ามันเบรกไปนะไม่ถึงว่ามันก็ขึ้นต่อไปได้นะสมมติว่าไป500นะปกติมันบอกว่ามันลงมาจากไหนอ่ะมันก็จะ
ครับ
ขึ้นไปทดสอบไอ้ตรง neckline ที่มันหลุดนะฮะ
อืม
มันก็มีหลาย neckline นะแต่ที่มันหลุดจริงๆก็คือแถวเนี้ย นะ
ครับ
ตรงเนี้ยนะ neckline ที่หลุดเนี่ยก็ประมาณสัก
อืม
500ก็อีก100นะคืองี้ถ้าเรามอง
อืม
1,800 แล้วเราบอกว่า แบงก์จะขึ้นไป 20% แบบเนี้ย
อืม
อันนี้แสดงว่าเรา ไม่มั่ว
คือฟังดูแล้วโทนเอาโทนเซ็ตก่อนก็คือจะตอนนี้ซึมก่อนแล้วก็จะค่อยๆขึ้นถึงเมษาแต่ถ้าจะเล่นตัวที่มันจะขึ้นรอบนี้ยังให้แบงค์ถูกไหมยังให้แบงค์
ใช่ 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 เนี่ยฮะ คือเราเงี้ยสมมติว่าเราจะเอาเซตตั้งว่าเซตจะไปไหนไง
ครับครับ
เราก็ต้องมาดูว่าข้างในเนี่ยอะไรมันจะขึ้นได้นะฮะ
ครับ
เราก็ดูว่าถ้างั้นแบงก์ต้องขึ้นนะถ้าเราบอกว่าแบงก์ไม่ขึ้นเนี่ยนะฮะ ถ้าเราบอกแบงก์จะขึ้นเนี่ยคือหุ้นเนี่ยเซ็ตเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเพราะเทคนิค
อืม ครับ
มันขึ้นเพราะพื้นฐาน
อืม
แต่พื้นฐานเนี่ยผมเริ่มมันตอนแล้วว่าถ้าพื้นฐานเนี่ยมันไกลนะฮะ
อืม
มันต้องเอาเงินไปอ่านแบบ PE แบบอเมริกาแล้วพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวมันจะตามมาได้ไหมฮะ
ครับ
พอคุณฉีดเงินเข้าระบบไปเดี๋ยวเงินก็วิ่งกลับมาโฟลมาแล้วกลุ่มที่จะทำให้ขึ้นน่ะก็คือกลุ่มนี้กลุ่มนึงคือกลุ่มธนาคาร
อ่า
ถ้าเรามองว่าเซ็ตจะขึ้นเราต้องมองว่ากลุ่มธนาคารที่เนี่ยจะต้องขึ้นนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมันก็จ่อขึ้นถูกไหม
ครับ
ทิศทางเนี่ยมันก็จ่อขึ้นอยู่
อืม
ไหมจ่อขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าธนาคารเนี่ยมันยังไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะดูตรงนี้มันก็ไม่ได้บอกมันจะลงนะ
อ่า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 
ไม่บอกว่าจะลงเลยว่าถ้าขึ้นไปถ้าเบรกไปก็แถวแถว 500ใช่ใช่ก็ประมาณ 20% คือ
เหมือน test high เดิมมันจะผ่านใช่ไหมเหมือนจะผ่าน
test ต้องผ่านต้องล่าผ่านเลยอะ
ถ้าผ่านก็400ไป500ก็20%ก็เยอะนะ
20% เนี่ยมันดึงเซ็ตขึ้นไปที่คุณต้องการกันแล้ว 1,700 1,800 ได้
อ๋อมันก็จะทะลุ1,650
ใช่แล้วไอ้ตัวที่ยังไม่ขึ้นอีกนะก็คือ
อ่า
commerce ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่เหมือนกัน
ครับ อืม
ก็ทำท่าจ่อเหมือนกันถูกไหมเนี่ยทำท่าเดียวกันฮะเนี่ยทำท่าเนี่ยท่าแบบนี้มันก็ไม่ใช่ท่าลงถูกไหม
ครับ ครับ
มันเป็นท่าที่มันจะมายืนให้ขายทำไมแล้วก็มาดูเหมือนกันว่าไอ้ตอนหลุดมาเนี่ยมันหลุดมาจากไหนนะฮะ
ครับ
เราพยายามหา neckline ตอนที่มันหลุดสมมติว่าแถวนี้นะฮะ หรือว่าตัวสูงขึ้นไปอีกนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น
อืม
CPO นะฮะเนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม ก็คือแบงก์กับ commerce ที่น่าจับตา
คือมันยังไม่ขึ้นไงคือไม่ถือว่าถ้าเราใส่เงินเข้าไป
อ่า
ในเศรษฐกิจเข้ามาเนี่ยมันจะมีอะไรมันก็ต้องเป็นตัว
ครับ
C consumption ที่มันจะต้องเกิดถูกไหมฮะ
ครับ อ่า
มันก็จะต้องเป็น G government ใช่ไหม
ซึ่งน่าจะมีมาตรการกระตุ้นเร็วๆนี้ ครับครับ
ไอ้ส่งออกมันดีของมันมันไปของมันได้แค่นี้แหละมันจะไปมากกว่านี้แหละแต่มันก็คือโตของมันนะฮะ
ครับ
ส่วนการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะได้จากการ ขายบ้านหลังแรกอันนี้มันก็ไม่ต้องไปพึ่งเยอะใช่ไหม
ครับ
หรือว่าเราได้จากนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็พึ่งเยอะไม่ได้เพราะสมัยนี้ธุรกิจมันไม่ใช่ที่ดินเยอะนะฮะ
อ่า
หรือว่าจะขยายของพวกห้างสรรพสินค้ามันก็ขยายกันไปเยอะถูกไหมครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแรก investment เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก
ครับ
มันก็จะมีอยู่3ตัวดังนั้นถ้ากระตุ้นเนี่ยมันกระตุ้นไปที่ consumption เนี่ยแล้วมันจะทำให้ตัวแบงก์เนี่ยมันขึ้น
อ่า
คือถ้าแบงก์ขึ้นหนักๆกลุ่มเดียวเนี่ย นะฮะ มันก็จะทำให้เซ็ตเนี่ยขึ้นไปได้นะเพราะฉะนั้นประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเซ็ตขึ้นไม่ขึ้นประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณจะเล่นหุ้นกลุ่มไหน
อืม ครับ
ประเด็นเนี่ยคือที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้จริงๆว่าคุณเล่นหุ้นได้ตังค์ไม่ได้ตังค์มันอยู่ที่ว่าคุณเจาะไปที่หุ้นอะไรนะฮะ
ถูกตัวเปล่าถูกตัวหรือเปล่า
ถูกตัวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้ามาดูลักษณะแบบนี้นะฮะ
เออ
คือเวลาเราดู time frame เราจะดูไม่ออกนะฮะแต่ถ้าเราดูภาพหมดเลยนะภาพเล็กภาพกลางภาพใหญ่นะแล้วเรามาเจาะดูนะฮะ
ครับ อืม เออ
อันเนี้ยมันบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยมันสื่อสารเนี่ยนะฮะเนี่ยมันบอกว่า อย่าหลุด1572นะถ้าหลุดเนี่ยการมองขึ้นเนี่ยก็คือจบ
ถ้าหลุด1572คือจบ
คือจบนะฮะ
อ่า
อันนี้ก็บอกว่าเนี่ยประมาณเนี้ย1597 1,600เนี่ยอย่าหลุดนะ
หลุดก็จบเหมือนกัน
หลุดมีโอกาสจบ
อ่า
หลุดมีโอกาสจบนะฮะ
อันนี้ 75วัน
มีโอกาสจบอันนี้ week กับ week 75 week เลยแต่วันเนี่ยเราไม่ต้องไปดูหรอกเพราะว่าถ้ามันชื่อมันต้องเป็น
75 วีค
frame ใหญ่
ครับ
มันบอกว่าไงมันบอกว่ามันก็ sideway อยู่นะ
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยเวลามันขึ้นมาแล้วมันหยุดเนี่ยมันก็จะหักลงเลยถูกไหม
ครับ
เราก็ต้องไปไล่ดูกลุ่มที่มันสามารถทำ index ได้เนี่ยนะฮะว่าเป็นอะไรนะ
อืม
ครับแล้วพื้นฐานมันน่ะ มาไหมเนี่ยนะมันก็เป็นพื้นฐานในข้างหน้าที่มองไกลๆอ่ะเอางี้คุณเอกวิทยาถ้าคุณใส่เงินไปคุณออกพรบ1
ครับ
ล้านล้านขึ้นมาแล้วฉีดเข้าไป มันต้องกระตุกได้ไหม
เออ
1,800 1,850 อ่ะ
มันก็คล้ายๆตอนที่สหรัฐอเมริกาเขาอัดฉีดเงินเข้าไปสิมันคล้ายๆไหมอ๋อ
ใช่ ถูกนะ ถูกกันแต่ของเราไม่ต้องทำ QE เพราะเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศเราไม่เรียกว่า
อ๋อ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 
QE
เออเออเออ
แต่รัฐก็ไปกู้เงินจากระบบมาอยู่ดีแหละ
อ่า
ถูกไหมครับก็เอาเงินจากทุนสำรองนั่นแหละนะการที่เราจะมีทุนสำรองอยู่เขาไม่เรียกว่า
อ่า ครับ
QE
ครับ
ถ้าเราทำ QE ไม่ถึงว่าเราไม่มีทุนสำรองระหว่างประเทศนะเราก็พิมพ์แม่งขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ประมาณนี้เหมือนยุโรปพวกนี้ไม่มีทุนสำรองนะฮะก็เราดูแบบนี้เราก็มองว่าเฮ้ยเซ็ตเนี่ยมันก็ไม่ได้สื่อสารอะไรนะว่ามันจะลงไม่ลงแต่ถ้าจะเล่นหุ้นกำไรเนี่ยนะเราก็จะเห็นว่า
เออ เออ
อันนี้ถ้าเรามองยาวเนี่ยเราก็ต้องมองว่าเฮ้ยแบงค์น่าจะขึ้นซึ่งเรา ก็มากันตั้งแต่ KBank จำได้ไหมฮะ
ครับ
ว่าซื้อมาตอนนั้นเนี่ยไม่ต้องขายก็ได้นะฮะ
อ่า
แล้วมันก็เป็นเหมือนกับไม่เหมือนกับทุกครั้งนะเราต้องกลับไปดูว่าทุกครั้งเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยขึ้นมาต้องขายนะ
ครับ
แต่ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องขายก็ได้เห็นไหม
อืม
มันบอกว่าไม่ต้องขายก็ได้ใน
อืม
time frame พวกนี้มันก็มาชนติดอยู่เนี่ยนะฮะเวลาเราตัดตัวนี้เราคุยเนี่ยเราตัดเรื่องพื้นฐานออกเลยนะว่าเดี๋ยวเราจะงง
ครับ
เราจะเอาไปปนถามว่าเนี่ย ขึ้นไหม ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
อืม อืม
divergent ไหม overbought หรือยัง
อืม อืม
อันนี้ overbought ถ้าผ่านไปก็ไม่ divergent ถ้าไม่ divergent ก็เป็น3 3ก็ไม่ควรจะ divergent ถ้า3 divergent ก็เป็น4ก็คือจบอะ
ครับ
คือบรรดาสิ่งที่ถามว่าทำไมมันยังไม่ขึ้นมันยังเร็วไป
อืม
มันยังเร็วไป มันขึ้นตัวนี้มันเร็วไปมันจะทำให้เกิด divergent ใน time frame week นะฮะ
ครับ
มันจะทำให้จบเร็วเพราะนั้นเนี่ยการรอออกไปเนี่ยนะฮะรอออกไปอาจจะยิบไปย่อลงมาแล้วไม่หลุดอะไรเงี้ยนะ
อืม อ่าอ่า
มันก็จะทำให้การขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นได้เอา SCB นะฮะ SCB ก็เราต้องบอกว่าตลาดมีความพยายามที่จะขึ้นนะ
ครับ
SCB มา SCB เนี่ย time frame มันเนี่ยเขาบอกว่าถ้า time frame มันตัด zero line เมื่อไหร่เนี่ยมันก็สามารถมองระยะยาวได้นะ
ครับ
เพียงแต่ว่าจะขึ้นแบบไหนแบบเก็งกำไรแบบว่า SVI ขึ้นวันนี้หรือว่าจะขึ้นยังไงอะนะฮะ
เออ
เนี่ยมันต้องดูว่ามันขึ้นแบบไหนแบบว่ามีพื้นฐานหรือว่าขึ้นแบบเก็งกำไรก็เชื่อว่าตลาดหุ้นบ้านเรามันขึ้นไป
อืม
แบบเก็งกำไรอะ
เพราะฉะนั้น
ก็ต้องดูฟันโฟ
อ่า ต้องดูฟันโฟแล้วก็ตัวเซ็ตที่บอกว่าระยะสั้นซึมก่อนแต่ว่าหลังจากนี้มันจะขึ้นไอ้คำว่าหลังจากนี้มันจะขึ้นนี่ต้องรอปีหน้าเลยไหมหรือว่าธันวา
ต้องดูฟันโฟ ก็วันที่15นี่มั้ง
15นี้เลยเหรอ15เดือนนี้เลยเหรอ
ก็จริงๆแล้วไอ้ช่วงพฤศจิกายนเนี่ยมันจะมี15เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนหรือจะลดน้ำหนักการลงทุนใช่ไหม
วันนี้ MSCI ประกาศวันนี้แต่ว่าจะมีผลวันจันทร์
ประกาศไปเนี่ยแล้วก็ เอางี้มันซื้อมา 50,000 แล้วมันประกาศมันบอกว่ามันจะขายทิ้งเหรอ
<laughs> คือตอนนี้ประเมินกันละคุณนิพนธ์ ยังไม่เห็นฉบับจริงนะแต่ประเมินแล้วว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
อ่ะเพิ่มขึ้นมันก็เราก็ตรงกับที่เราบอกเพราะเราก็ยังไม่รู้เราก็มองว่าเพราะเรามองจากชาร์ตเนี่ย
ประเมินกันละเพิ่ม เออเออ ประเมินแล้วว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอืม
เรามองพฤติกรรมมันเนี่ยมันก็คือว่ามันไม่ได้ขายอ่ะ มันก็กลับมาที่หลักการว่าฝรั่งมันก็ไม่ขายอ่ะใช่ปะ
อืม ไม่ขายจะเป็นบวกเล็กน้อยแล้วก็จะเพิ่ม
ใช่
แบงก์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาเพิ่มนะ
เอาที่ซื้อเข้ามาเราดู 50,000 ล้านตอนที่เขาซื้อ 50,000 ล้านหุ้น
ไทยพาณิชย์กสิกรเนี่ยอยู่ในข่ายที่มีโอกาสเพิ่มขึ้นใช่ใช่ใช่ใชุ่ใช่
ก็คือหุ้นแบงค์ขึ้น หุ้นแบงค์ขึ้นชัดเจนห้นอื่นเราไม่ขึ้นก็ขึ้นไอ้2อันเนี่ยชัดเจน
แล้วก็มีถ้าเกิดเป็นกลุ่มอื่นรู้สึกไทยออยล์หรืออะไรผมจำไม่ได้ละแต่ว่าแบงก์มี
ก็ ไอ้พวกไทยออยล์พวกปตทพวกเนี้ยเล่นตามราคาน้ำมันเพราะว่าเขาดึงราคาน้ำมันเขาก็จะไม่เล่นตามราคาน้ำมัน
อ่า อ่า
เพราะว่าเขาดึงน้ำมันขึ้นเขาก็ดึงปตททสผขึ้น
อืม
เพราะว่าเขาดึงราคาน้ำมันได้ให้ขึ้นให้ลงได้มันอยู่ในมือเขาไง
อืม
เขาก็จะดึงได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบนี้เราก็มองว่า น้ำมันยังไม่ลง ตามไซเคิลน้ำมันยังไม่ลงน้ำมันถ้าจะลงก็ต้องหลังพฤษภาหรือสิงหาหน้าแสดงว่ามันก็เหตุผลคือว่ามันไม่ควรจะลงนะ
อืม ครับ อืม
แล้วถามว่าถ้ารัฐจะทำเนี่ยมันต้องใส่ไปที่ไหนเหรอมันก็ต้องใส่ไปที่ consumption ใช่ไหม
ครับ
ถูกไหมก็ใส่ consumption มันก็กลับมาที่ธนาคารเอาใส่ไปที่ไหนน่ะเงินกลับมาที่ธนาคาร
ถูก เออ ธนาคารก็แบงก์ตัวใหญ่อยู่แล้วแหละถูกไหมก็ต้องตัวใหญ่
มันก็ หายใจออกแล้วก็คงไม่โง่แบบเก่านะเอาหนี้ไม่ดีไปขายใส่กระเชออะไรอีกอ่ะนะมันก็บอกว่ากูก็เลื่อนหนี้ไปกูก็ไม่คิดดอกเบี้ยมึงก็ไม่เป็นหนี้เสียถูกไหม
เออ เออเออ
มันก็เล่นแบบนี้กันทั้งโลกอ่ะไม่ใช่ไปเล่นแบบเก่านะหนี้เสียเอาไปขายใส่กระชังให้เขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เล่นเป็นแล้วไง
อ่า เพราะฉะนั้นแบงค์ถ้าเอาตรงประเด็นก็คือไทยพาณิชย์กับกสิกรน่ะว่างั้นเถอะแบงก์กรุงเทพคงไม่
ใครวิ่งกสิกรอันนี้มองยาวนะ
แบงก์กรุงเทพเลือกไหมแบงก์กรุงเทพเลือกไหม
แบงค์เทพมันก็ถามว่าแล้วแบงค์เทพขึ้นมาทำไมนะฮะ
ครับ
ถามว่าถ้าไม่เอา BBL ขึ้นด้วยเนี่ยมันก็ผิดปกติแล้วมันจะขึ้นได้ไหม
ครับ
มันก็ขึ้นไม่ได้มันก็ต้องขึ้นในสามสหายเนี่ยมันจะต้องขึ้น
อืม
มันทำชาร์ตเหมือนกันเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ่าคล้ายๆคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
จ่อหัวไว้อ่ะ คล้ายๆกันเลย pattern คล้ายๆกันแต่แบงค์เทพเนี่ยยังไกลเห็นไหมเนี่ย
อ่า
time frame มันเนี่ยยังไกล
ครับ
มันก็ตอบคำถามเลยว่าเอ้าก็คุณไม่เป็น X กับเขาคนอื่นเขาเป็น X เนี่ยเขาก็ขึ้นไปกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดู
อืม
KBank อีกทีหนึ่งนะฮะ KBank อีกทีหนึ่งนะครับ KBank ก็เกือบแล้วใช่ไหมเนี่ย SCB ไปแล้วนะ
ครับ
SCB เนี่ย
อืม
SCB เนี่ยพูดถึงว่าทำชาร์ตเทคนิคเนี่ยนะฮะ มันแซง KBank ไปแล้วนะ
ครับ
เนี่ยมันแซงไปแล้วมันทำ new high ไปแล้วนะ
ครับ
มันไปแล้วไงเพราะฉะนั้นในรายละเอียดเราก็ต้องมาดูเป็นรายตัวนะครับว่ารอบเนี้ยมันมั่วไม่ได้นะฮะ
อ่า
คือคุณจะไป KTB ไป อะไรหุ้นเช่าซื้อที่แบบ ไอ้แบงค์เช่าซื้อที่ราคารถมือสองตกเนี่ยมันน่ากลัวใช่ไหม
อ่า
คือมันอ่านพื้นฐานออกอ่ะนึกออกไหมฮะว่าเฮ้ยทำไมแบงค์เมื่อก่อนที่แบงค์เล็กรอบก่อนมันดีเอาเช่าซื้อมันดีแต่รอบเนี้ย
ครับ
รถไฟฟ้าจะมารถมือสองไงที่มันน้ำมันมันก็ตกอ่ะถูกป่ะ
อ่า
มันก็เพราะนั้นไอ้ทิสโก้ KKP อะไรแบบมันก็ขึ้นแบบขึ้นได้ไม่ดีอ่ะนะฮะ
ครับ อืม
เว้นแต่ว่ามี fund flow มาเยอะจริงๆมามั่วอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้น
อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ว่าทำไมเรามองขึ้นนะฮะ
อันนี้แบงค์ เออ
เราก็มองว่าน้ำมันเนี่ยไม่ลงนะฮะสอง
เออ
คือถ้าเรามองสองกลุ่มเนี้ยแบงก์กับน้ำมันไม่ลงมันก็จบละเราก็ไม่มองว่าเซ็ตมันไม่ลงนะฮะ
ครับ
น้ำมันลงเรารู้ไหม ถามว่าเอางี้ ถ้าเซ็ตหลุด 1,600 อ่ะคุณจะขายหุ้นอะไร พี่ไม่ขาย
ขายทุกตัวดีไหมขายทุกตัวดีไหม <laughs> หลุดมาโลก
พี่ไม่ขายหุ้นอิเล็กทรอนิกส์พี่ไม่ขาย
อ่านี่คุณถึงไม่ขายนะ
เพราะเราชาร์ตเราดูแบบนี้นะแล้วเรามาดูนะ เนี่ย
เออ
เรามาดูนะ อ่ะ
ครับ
ชาร์ตของอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
นะครับ มันไม่เหมือนชาร์ตของเซ็ตหรือของแบงค์นะ คือมันตัดศูนย์ไปตั้งนานแล้วนะมันไปแล้วนะมันไปตั้งไกลแล้วนะ
ครับ อ่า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 
แล้วมันก็ยังมีอนาคตเรื่องของอะไรฮะ อันนี้ถ้าอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ไม่ชัดนะดู KCE เลยเพราะนี่มันมีฮาน่าฮะไอตัวของไอเดลต้ามาเกี่ยวเราดูนี่เลยครับอันนี้ถามว่าเนี่ย คุณขาย KCE ไปกี่ครั้งแล้วล่ะ
ครับ
แล้วมันบอกไหมว่ามันจะลง
อืม
คุณก็ต้องแยกแยะอีกว่ากลุ่มบางกลุ่มคุณไม่ลงนะฮะ
ครับ
พี่เขาจะเลือกหุ้นมาเนี่ยอันนี้พอเข้ามาถึงว่าทีมเนี่ยพี่จะเลือกหุ้นอะไรไม่ใช่เลือกแล้วไม่ได้ซื้อนะ
อืม เออ
คือถ้ามันไม่ลงเราก็ไม่ซื้อมีอยู่ก็ถือไว้เนี่ยก็จะมี
อืม
KCE มีฮาน่า
ครับ
กลุ่มเนี้ยถ้ากลุ่มเรามองถึงกลุ่มค้าปลีกเราก็เลือก ค้าปลีกค้าส่งเราเลือกแมคโครนะฮะ
ครับ
เพราะมันเป็นตัวเดียวที่ไม่เหมือนใครเขามีทั้งค้าปลีกค้าส่ง
อืม
ตัวอื่นไม่ค้าปลีกค้าปลีกค้าปลีก
เดี๋ยวแบงค์เนี่ยชัดเจนกำลังจะชวนคุยเรื่อง commerce เนี่ยแหละแม็ก
ใช่
commerce เนี่ยมันจะไปแมคโครหรือจะไป CPO หรือจะไปตัวไหน
มันไปแมคโครมันไปแมคโครฮะคือ
ไปแมคโครเหรอไปแมคโคร
วิธีการปั้นเนี่ย
ครับ
คือในทีมเนี่ย ในบริษัทที่มันมีหลายๆตัวเนี่ยนะ
ครับครับ
เขาจะไม่ปั้นทุกตัว
มันไม่ไหวหรือว่ายังไงมันดูไม่ทัน
มันไม่ไหวฮะ
เปิดกราฟแมคโครหน่อยได้ไหมพี่เปิดกราฟแมคโครหน่อยนะอ่า
แมคโคร อันนี้เป็นแมคโครนะ
อ่าทางซ้าย
เป็นกราฟแมคโครอันนี้ก็คือมันเบรกมาแล้วมันเบรกมาแล้วเนี่ยมันเบรกตรงนี้มาแล้วนะฮะ
อ่าแล้ว ครับ
มันเบรกมาแล้วแล้วมันรอ break high เดิมอ่ะคือนี่มันก็ใกล้
อ๋อ
break high เดิมแล้วแหละนะฮะ คือเวลาเราดูอะไรทั้งหมดแล้วเราคิดไปอ่ะหมายถึงว่า
ครับ
เราก็ต้องมาดูชาร์ตอีกทีหนึ่งเพื่อที่ดูว่าเพราะชาร์ตเนี่ยมันบอกแล้วแหละนะว่ามันอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ก็คิดว่า ไอ้ ตัวของ CPALL เนี่ยมันก็ปั้นไม่ขึ้นหรอกมันขยายสาขาไม่ได้
ครับ
นะฮะแล้วคุณจะทำราคา CPALL ขึ้นอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์
อ่า
แต่ถ้าคุณจะปั้นเนี่ยคุณต้องปั้นตัวที่มี growth ใช่ไหม
ครับ
ตัวที่จะ growth ได้ก็มีแมคโครเนี่ยที่จะโตได้ใช่ไหมครับ
เอออ่า
โตดีโตไม่ดีนั่นอีกเรื่องนึงไม่ถึงว่าจำเป็นน่ะถ้าจะต้องเลือกเราก็เลือกแมคโครถูกไหมฮะ
ครับครับ
เลือกแมคโครเข้ามานะครับ มันก็มีเลือกกลุ่มหนึ่งที่เราเลือกมาแล้วเราก็อัดไปแล้วล่ะนะฮะ
ครับ
JMart JMT นะฮะแล้วก็ ซิงเกอร์เราเลือกทั้งกลุ่มเลยนะฮะ แต่แถมยูไปตัวหนึ่งนะอันนี้เราก็ไปอีกธีมหนึ่งนะแต่ถ้าใครจะเรื่องนั่นเราเน้นไปที่
ครับ
JMT นะฮะ
อืมอืม
เพราะไอ้นี้ธีมนี้ก็คือว่าแข่งขันในตลาดที่มีการแข่งขันสูงด้วยต้นทุนเท่ากับศูนย์เนี่ย
ครับ
เพราะว่าพอได้ทุนมา 17,000 ล้านเนี่ยมันเป็นศูนย์เนี่ยมันไม่มีดอกเบี้ยเนาะไหมฮะ
อืม ครับ
มันก็จะสามารถแข่งขันในตลาดที่แข่งขันได้
อืม
ก็เลือกมาเนี่ยประมาณสัก10ตัวนะ
ครับ
ครับประมาณสัก10ตัวแล้วก็
แต่เมนหลักๆตอนนี้เริ่มได้ไอเดียแล้วคือถ้าขึ้นเนี่ยแบงค์ใหญ่แบงค์ใหญ่แบงค์ใหญ่ใช่ไหมอย่างน้อยสองตัวแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้ระยะสั้นท่านมาดูให้ดู commerce
ใช่ใช่
แมคโครที่กดกราฟอยู่ตอนนี้ถูกไหมโอ้แค่นี้ก็เยอะแล้วนะแค่นี้ก็เยอะแล้วนะคือ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ใช่ แต่แมคโครเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยมันก็ใกล้ซื้อแล้วนะ
ใกล้ซื้อแล้วใช่ไหม
มันใกล้ซื้อแล้วแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบมันจะต้องทำนู่นนี่นั่นอะไรของมันนะ
เออ
มันก็ใกล้แล้วล่ะนะฮะ
งั้นด้านถามเจาะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณนิพนธ์บอกว่าเฮ้ย CPALL อาจจะไม่ใช่นะเขาแมคโครอันเดียวเพราะเวลาเขาดูหุ้นเขาดูตัวเดียวเขาไม่ได้ดูหลายๆตัวเพราะอะไรเพราะอะไร
คืองี้คุณไม่มีทางเข็นกำไร CPALL มันขึ้นได้หรอก
ครับ
ถ้าคุณไม่เข็นกำไรแมคโครขึ้นก่อนนะ
เพราะ
เพราะ CPALL มันมาถือแมคโครแล้วมันก็มาถือโลตัสคุณจะไปดัน
อ๋อ
CPALL โตได้นะสมัยก่อนคุณจากการขยายสาขานะ
ครับ
สาขาเนี่ยมันต้องขยายไปเปิด24ชั่วโมงนะ
ครับ อืม
มันจะไปอยู่อำเภอรอบนอกเนี่ยมันไม่ได้หรอกมันถูกปล้นนะ
อืม ครับ
มันต้องอยู่ที่มันมีเป็นที่เจริญหน่อยอ่ะนะ
อืม
เพราะนั้นมันแล้วก็มันขยายไปต่างประเทศก็ไม่ได้
ครับ
ชาร์ตมันบอกไง คือมันอาจจะขึ้นไปได้นะไม่ถือว่าขึ้นไปได้ในระดับหนึ่งนะฮะไปได้ในระดับหนึ่งนะ
อืม ครับ
80อะไรเงี้ยไม่ถึงว่าถ้าจะชาร์ตที่จะขึ้นจากตรงเนี้ยนะถ้าจะเบรกขึ้นไปมาช่วยอะไรเงี้ยนะฮะ การนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า fund flow เข้ามาไหมนะแล้วพี่ก็จะเลือก
ครับ
SCGP นะพี่ก็จะเลือกนะฮะ
อ่า
แนวระดับ55 60เนี่ยพี่คิดว่าเป็นทุนที่มีพื้นฐานคราวนี้วิธีเล่นของพี่เนี่ยพี่จะไม่ไปตัวอื่นนะ
ครับ อืม
สมมติพี่เล่นบ้านปูสมมติพี่เล่นบ้านปูอยู่ตอนนี้พี่จะซื้อบ้านปู
เล่นตัวเดิม อ่าอ่า
พี่จะไม่ไปตัวอื่นนะฮะ
อ่า
พี่ก็จะมาที่บ้านปูแล้วพี่ก็ดูชาร์ตยาวถ้าชาร์ตยาวมันมาเนี่ยพี่ก็จะเล่นมันนะฮะยกตัวอย่างนะ
แล้วเกาะมันไปเรื่อยๆเกาะมันไปเรื่อยๆใช่ไหม
กรอบอย่างบ้านปูก็11 บาท15 บาทก็เล่นไปตามเนี้ย
เออเออ
คือมันมีธรรมชาติอยู่อย่างนึงเอกวิทยาถ้าสมมุติว่าตลาดหุ้นเขาไม่ได้พังอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่เคยเห็นเซ็ตลงนะ มีครั้งเดียวที่ลงก็คือว่า
อ่า
เราพังเองไง ที่ต้มยำกุ้งอ่ะอันนั้นเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศเหลือ800ล้านดอลลาร์
เออ อันนั้นเละอันนั้นเละจริง
นั่นแหละแต่วันนี้เรามี200,000กว่ามันเป็นไปไม่ได้ฮะที่ตลาดเราจะลงแล้วเราดีฟิลิปปินส์นี่ทำ
ๆอืม
สูง 1,650 เราไปแล้ว
อืม
มันเป็นไปไม่ได้เพียงแต่ว่า
ตอนนี้ในอาเซียนรู้สึกของเราจะลังท้ายสุดดูแล้วเราลังท้ายสุด
เราช้าเนี่ยเราช้าเพราะว่าเราไปเพราะว่าเราช้าเพราะว่าเราไปเน้นเรื่อง consumption เราเนี่ยมันก็มาจากท่องเที่ยวไง
ใช่
ถูกไหมฮะเพราะว่าคนที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวมัน10ล้านคนใน10ล้านคนเนี่ยมันเป็นลูกจ้างอยู่ในวงการนั้นมันคือตัว
ใช่ถูกครับ
consumption ไง
ครับ
ถูกไหมคราวนี้ถ้าไอ้พวกนี้มันพอกลับมาได้บ้างนะครับ
อืม อืม
ก็คิดว่ามันก็จะน่าจะดีได้ระดับหนึ่งนะฮะแต่เซ็ตไปเท่าไหร่นะพี่ไม่รู้นะแต่พี่กำไร
ครับ
KBank 40% แล้วอ่ะคือพี่ไม่รู้อ่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้มุมมอง
ประมาณ
ของพี่นิพนธ์ก็คือมองดีเหมือนกันและอาจจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15นี้เลยแต่ว่าจะแรงแรงในปีหน้า
ใช่ ก็ยังไม่แรงถ้าแรงเนี่ยปีใหม่มาน่าจะลุยเลย
ปีใหม่แรงปีใหม่แรงแล้วก็ฝากแบงก์ใหญ่ฝาก
ปีใหม่ลุยเลย ใช่
แมคโครไว้นะครับ
แบงก์ใหญ่แมคโครนะครับส่วนไอ้พวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็ดีนะแต่ไม่ใช่จังหวะซื้อเพราะมันอยู่กรอบบน
อิเล็กทรอนิกส์ก็ดี เออ
เราอย่าซื้อเดี๋ยวมันจะลงมา76ให้เราซื้อใหม่แล้วก็ซื้อไป
เออ
นะครับคิดว่ามันยังไปได้ดีนะครับ
เออ ครับ
ก็ประมาณนี้นะถ้าเราจะเล่นหุ้นในเมืองไทยนะ
ครับ
คือช่วงนี้อย่าไปซื้อหุ้นที่นะฮะมันอยู่กรอบบน นะครับอย่างแบงก์ตัวเนี้ย
เออเพราะเวลามันโดนเทคมามันจะ
แบงก์เนี่ยยังซื้อไม่ได้แบงก์ก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันลงมาแล้ว indicator มันอยู่ในกรอบล่างอันนี้มันจะซื้อได้
อ่า
มันจะปลอดภัยกว่าแล้วพยายามอย่างนี้นะฮะอย่าไปซื้อหุ้นที่มันเป็นกลุ่มที่ hedging กัน
ครับ
ไอ้กลุ่มนี้ขึ้นไอ้กลุ่มนี้ลงแล้วในพอร์ตเราอ่ะมันจะไม่กำไรตลอดนะฮะ
ครับ
ให้บริหารแบบว่าดูอ่ะนะฮะแยกเป็นสองฝั่งเลยนะฮะ มันจะเป็นลักษณะว่ากลุ่มนึงขึ้นอีกกลุ่มลง
ครับ
สลับ